สวัสดีครับ วันนี้พามาชิมย่านตลาดนัดรถไฟ อยู่ถนนศรีนครินทร์ 51 ชื่อร้าน RayongSeafood อยู่ในโซนของกินนะครับ เดิมเนี่ยจะเป็นชื่อร้านสถานีกุ้งระเบิดถังเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นร้าน RayongSeafood อันนี้จะเป็นไฮไลท์ ตามไปดูรายละเอียดกันเลย ตามมานับบัตรนาว มาดูกันที่เมนูแรกเลยครับ หิวแล้ว <laughs> ซี่โครงย่างบาร์บีคิว ใช้ซี่โครงหมูย่างเตาถ่าน ราดชุ่มๆด้วยน้ำซอสบาร์บีคิว มีน้ำซอส 3 แบบครับ น้ำซอสกุ้งถัง น้ำจิ้มแจ่ว น้ำซอสบาร์บีคิว มี 3 ไซส์นะครับ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ L เนี่ยราดน้ำซอส 3 อย่างเลยครับ น่ากินมากครับ อยากให้ลองตามรอยมาชิม ร้าน RayongSeafood มาจากกันต่อที่เมนูกุ้งระเบิดถังร่วมซีฟู้ด อันนี้เป็นไซส์ M 399 ครับ ใช้กุ้งแม่น้ำไซส์ใหญ่มันเยิ้มๆ เคี้ยวแล้วจะอร่อยเพลินๆ <laughs> ว้าว น่ากินมาก ร้านเปิดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตอน 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ และยังมีกุ้งขาวตัวใหญ่สดสดแน่นๆ ปลาหมึกก็มีครับ หอยหลากหลายชนิดข้าวโพดราดด้วยน้ำซอสรสเผ็ดหวาน ต่อมาไม่อยากให้พลาดกับเมนูเด็ดยำสีไข่แซลมอน แซลมอนโรยหน้าด้วยไข่กุ้งครับ และยังมีไข่ปลาหมึก ไข่แดง ไข่ปลาริวกิว และที่เด็ดคือน้ำยำสุดเด็ดสุดพิเศษของทางร้าน ไข่แดง ไข่ปลาริวกิวเคี้ยวนุ่มๆน่ากินมาก แซลมอนนุ่มๆท็อปปิ้งด้วยไข่กุ้งครับ ว้าว น่ากินมาก <laughs> สั่งผ่าน LINE MAN Grab Robinhood ณร้าน RayongSeafood ในตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ครับ มาจัดกันต่อครับเป็นเมนูปลากระพงทอดราดน้ำปลาหอมๆครับ <laughs> ใช้ปลากระพงไซส์ใหญ่ครับ ตัวใหญ่ไซส์ big หนักราวๆ 6-7 ขีด จานนี้ราคา 199 บาทครับ ถูกมากๆ ปลากระพงทอดออกมาเป็นสีทองอร่ามกรอบนอกนุ่มใน น้ำราดสูตรเด็ดของทางร้าน น่ากินมาก และยังมีน้ำยำสูตรพิเศษ รสชาติจะเผ็ดเปรี้ยวหวานอร่อยเลยละ <laughs> รับออกร้านนอกสถานที่นะครับ ติดต่อได้ ณ ร้าน RayongSeafood อยู่ในตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ 51 คุณผู้ชมที่รักไม่อยากให้พลาดกับอีกหนึ่งเมนูเด็ดห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ข้างในนี้อัดแน่นด้วยซีฟู้ดครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยแมลงภู่ปลาหมึกกุ้งเนื้อปลา อบอวลอยู่ในเนื้อมะพร้าวอ่อนครับ ราดด้วยกะทิ ดูคลิปแล้วน่ากินมากๆครับ <laughs> โทรสอบถามที่เบอร์ 084-906-2331 ร้าน RayongSeafood ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์หอยแมลงภู่ครับ ว้าว เครื่องดื่มครับ น้ำครูลาโซโซดาหรือบลูฮาวายนั่นเองครับ ด้านบนเป็นโซดาครับ ด้านล่างจะเป็นบลูฮาวายคนให้เข้ากันทั้งสอง layer ครับ ซาบซ่าอร่อยสดชื่น <laughs> และสดชื่นกันต่อครับ สตรอเบอรี่โยเกิร์ต สตรอเบอรี่ปั่นเนื้อละเอียดหวานหอมอร่อย ดื่มแล้วสดชื่นกระปรี้กระเปร่าครับ ยังมีน้ำผลไม้ปั่นและเครื่องดื่มอีกหลากหลายนี่แค่บางส่วนนะครับ อยากให้ลองตามรอยมาชิมกันจริงๆครับ แต่ถ้าไม่สะดวกเดินทางมายังร้าน สั่งผ่าน LINE MAN Grab Robinhood และยังรับออกร้านออกบูธนอกสถานที่ด้วยครับ ติดต่อได้ ก็ติดต่อมาที่นี่เลยนะครับ ร้าน RayongSeafood อยู่ในตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์เปิดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน <laughs> กินแล้วอร่อยเลยครับ <laughs> ที่นำมาถ่ายทำรีวิวนี้แค่บางส่วนนะครับ เมนูอาหารตามรายการเมนูนี้แล้วเนี่ยก็มีเยอะมากๆเลยนะครับ เยอะจริงๆ เป็นอาหารไทยซีฟู้ดของทะเลสดๆ กุ้งถังไซส์ต่างๆครับ อาหารหลากหลายรสชาติหลายเมนู เยอะมากๆ มาที่นี่ที่เดียวคุ้มสุดคุ้มเลยครับ <laughs> และยังมีอาหารเป็นเซตด้วยนะครับ จัดเป็นเซตราคาโดนใจ พามาดูบรรยากาศร้านบ้างครับ ร้านเปิดโล่งกว้างมีพัดลม หน้าร้านจะมีอาหารทะเลสดๆ ให้เห็นกันแบบนี้เลยครับ ของสดๆ ราคาย่อมเยา ขอเรียนเชิญมาอร่อยกันได้แบบนี้ณร้าน RayongSeafood อยู่ในตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ 51 เขตประเวศกรุงเทพครับ ของสดๆ อาหารทะเลสดๆ ว้าว อยากให้ลองตามรอยมาชิมกันนะครับ ร้าน RayongSeafood ของวางโชว์หน้าร้านครับ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย <laughs> เรียนเชิญมาทานกันหลายๆ คนยิ่งอร่อยครับ กับเพื่อนฝูงกับแฟนกับเพื่อนร่วมงาน มาดู location กับปากทางเข้าจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสวนหลวงร.9เข้ามายังตลาดนัดรถไฟ แล้วตรงเข้ามาด้านในเลี้ยวซ้ายบริเวณที่มีร้านอาหารเยอะๆครับ จะเห็นป้ายหน้าร้าน RayongSeafood ตัวโตๆชัดเจนแบบนี้ครับเพจร้านชื่อร้านใหม่เป็น RayongSeafood นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี